ที่นี่คือ วัดถ้ำเขาเต่านะครับ อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอหัวหิน ตำบลแปลกแพกแปลก ติดชายทะเลครับผม วิวได้ครับอยู่ช่วงปากอ่าวครับผม เป็นวัดนะครับ วิวดีบรรยากาศดีนะครับผม เชิญชวนมาเที่ยวกันได้นะครับ เป็นถ้ำจำลองขึ้นมานะครับผม สวยมากครับผมสวยมาก เป็นวัดชายทะเลครับ เชิญชวนมาเที่ยวกันได้นะครับอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม วัดเท่าเขาเต่านะครับ อยู่ บนภูเขานะครับผม ฝากกดติดตามและฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดหนึ่ง ของประเทศไทยนะครับคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม วัดถ้ำเขาเต่านะครับเป็นสำนัก พระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ได้รับ อนุญาตให้ใช้พื้นที่แห่งนี้ตามกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้นะครับผม เชิญมาเที่ยวกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝาก กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม